สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องปอน by Inner Motive นะคะ วันนี้นะคะน้องปอนจะมาสอนวิธีการดูหัวเทียน NGK แท้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ที่เรานำมาก็จะเป็นรุ่น IRIDIUM IX นะคะ เรามาดูกันเลยว่าทั้งสองตัวนี้มีจุดแตกต่างกันตรงไหนบ้าง ที่จะดูได้ว่าเป็นหัวเทียนแท้ปลอมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวเทียน IRIDIUM IX นะคะ ซึ่งทางซ้ายของปอนนะคะ ก็จะเป็นหัวเทียนแท้ค่ะ ฝั่งขวาเนี้ยจะเป็นหัวเทียนปลอมนะคะ จุดสังเกตแรกเลยที่จะสังเกตได้คือโลโก้ที่เขาใช้สกรีนค่ะ ซึ่งของแท้นะคะ ตัวหนังสือจะเรียบเนียนไปกับตัวหัวเทียนเลยนะคะ จะไม่มีนูนๆออกมานะคะ เพราะว่าเนื่องจากที่เขาจะ พิมพ์สกรีนลายก่อนแล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของปลอมเนี่ยนะคะ จะจับได้เลยว่าตัวหนังสือเนี่ยจะมีสีเข้มนูนๆ เพราะเขาจะ เคลือบก่อนแล้วก็พิมพ์ทับนะคะทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเข้มแล้วก็นูนๆ ตัวนี้ใช้ไปนานๆอ่ะก็คือเวลาถอดออกมาดูก็มันก็จะลอกอะค่ะ แล้วก็ตัวห่วงสามห่วงเนี้ยเป็นที่สังเกตของทุกคนเลยว่า มันจะไม่เท่ากันเหมือนของแท้นะคะ ของแท้ห่วงเขาจะเท่ากัน และสกรีนเนี้ยตรงเนี้ยจะไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนจุดสังเกตแรกนะคะ ที่เราจะสังเกตได้ว่าหัวเทียนตัวนี้แท้หรือปลอมค่ะ ค่ะ จุดสังเกตที่2นะคะ จะสังเกตตรงบล็อกขันหกเหลี่ยมนะคะ ของแท้จะมีรหัสนะคะ4ตัวนะคะ จะเป็นวันเดือนปีและรหัสของโรงงานที่ผลิตนะคะ ส่วนของปลอมนะคะ จะไม่มีนะคะ หรือบางรุ่นน่ะก็จะมีอย่างตัวนี้ของปลอมที่เราเอามาเนี่ยมีปั๊มนะคะ จะเป็นรหัสมั่วๆ5-6 หลักนะคะ แล้วก็บางๆ ไม่ได้มีความนูนมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอก ก็จะไม่สามารถเช็คอะไรได้เลยว่ามันคือรหัสอะไรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือจุดสังเกตที่2นะคะ จุดสังเกตที่3นะคะ ก็คือปลายขั้วของหัวเทียนนะคะ ตัวของแท้เนี่ยนะคะจะเป็นจุดนะคะเล็กๆขนาดประมาณ 1.5 มิลนะคะ แต่ตัวของปลอมเนี่ยนะคะจะไม่ทำเป็นจุดค่ะ เขาจะทำเป็นแบบวงกว้างๆบานๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะสังเกตได้จุดนี้เป็นจุดที่3ที่จะเห็นชัดเลยว่าของแท้กับของปลอมเนี่ยนะคะดูได้จากตรงนี้ได้เลย จุดที่4นะคะ จะเป็นการดูตรงความละเอียดของงานเชื่อมนะคะ ซึ่งของแท้เนี่ยจะเก็บงานได้เรียบร้อยนะคะ ปาดขอบข้างซ้ายขวาให้มีพื้นที่ที่หน้าตัดเนี่ยแคบแล้วก็น้อยลงนะคะ หน้าตัดเขาจะเรียบสนิทไปกับ ตัวขอบตรงนี้เลยเนาะ ส่วนของปลอมเนี่ยนะคะ เขาจะไม่สามารถทำได้งานละเอียดเหมือนของแท้นะ มันจะเป็นหยาบๆอะค่ะเนี่ย ถ้าสังเกตเนี่ยค่ะสังเกตดีๆเลยมันก็จะยึกยึกยักยักขยุบขยับเนี่ยตรงนี้มันจะไม่เท่ากันเลยเขาจะเก็บงานได้ไม่ได้ละเอียดเหมือนของแท้ค่ะตรงนี้คือจุดสังเกตที่4นะคะ โอเคค่ะ และอันนี้นะคะจะเป็นเครื่องนะคะวัดการจุดระเบิดของหัวเทียนนะคะเปรียบเทียบเหมือนการจุดระเบิดจริงของเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะคะว่ากระแสไฟในการส่งของหัวเทียนเนี่ยแตกต่างกันยังไงระหว่างหัวเทียนแท้กับหัวเทียนปลอมนะคะโอเคไปชมกันเลยค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นหัวเทียนปลอมนะคะส่วนทางด้านขวาจะเป็นหัวเทียนแท้นะคะการจุดประกายไฟนะคะทางด้านหัวเทียนปลอมเนี่ยนะคะไฟจะลอยๆไม่นิ่งนะคะส่วนทางด้านขวานะคะไฟจะขึ้นเป็นเส้นตรงนะคะการจุดประกายไฟของเขาจะเป็นสีน้ำเงินทั้งเส้นเลยนะคะเมื่อปรับไฟแรงขึ้นนะคะก็ จะเห็นความชัดเจนนะคะโดยที่ไฟของการวิ่งประกายไฟของทางหัวเทียนแท้เนี่ย จะนิ่งกว่าทางด้านหัวเทียนปลอมนะคะ โอเคค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการดูหัวเทียนแท้ปลอมแบบง่ายๆนะคะและข้อเสียนะคะของการใช้หัวเทียนปลอมนะคะก็จะทำให้ 1. วาล์วรถพังนะคะ 2. ลูกสูบพังนะคะหรือทะลุนะคะ 3. แบตเตอรี่รถพี่อาจจะเสื่อมเลยนะคะแล้วก็ 4 นะคะทำให้จุดระเบิดไม่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้พี่เนี่ยรถพี่เนี่ยกินน้ำมันนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าพี่ใช้หัวเทียนแท้นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าพี่ถึงระยะเปลี่ยนนะคะก็ให้นึกถึงเรานะคะ Inner Motive นะคะของเรารับประกันของแท้ค่ะพบปลอมยินดีคืนเงิน10 เท่าค่ะโอเคค่ะในวันนี้นะคะน้องปอนก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
หัวเทียนอิริเดียมแท้ ต้อง INNER MOTIVE